Hey, I think you look good in that dress, really, the pink one. Look, right here.
No, it's like grandma.
Oh, grandma. Cute.
เที่ยวมอกันค่ะเพื่อนๆวันนี้ อากาศข้างนอกหนาวมาก โอ้ย I like this one.
Oh, baby, we can eat at the food court.
ไปกินหาอะไรกินก่อนนะ H
<laughs>
จันคะ จันเป็นนายแบบนะคะ
Oh, my baby, take me here to buy me gift.
Yeah, your your t-shirt. You want t-shirt for your work?
Didn't eat lunch.
อือฮึ
Oh, but where is the elevator? Do you remember? Mall that we had to meet up at.
มีแต่ของน่ากินน่ากินเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ให้ดูบรรยากาศ
Inside store.
เป็นมอลล์ที่กว้างมาก
Always here the ba- the bad store. <laughs> If I
Yeah.
like I asked Vanessa when she went to that one place, she said like she had a right.
โอ้โห ระรานตามากค่ะเพื่อนๆ รองเท้า อุ๊ย รองเท้าสวย baby โอเค คู่นี้สวยค่ะ เท่ดี ห้างนี้นะคะ ถ้าใครมาไม่หลงก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องปกติ <laughs> มันจะหลงนิดนึงนะคะ หลงทางนะคะ ตรุษจีนนะคะ decoration กำลังหาทาง ไปหา อะไรกินคะ ตาม ตามหา food court นะคะ Uniqlo
You know, Uniqlo is for milk tea.
No, I want the the fresh meat, the one like we went last time. The boba is good. เจอแล้วค่ะ <laughs> เจอแล้ว
That's beautiful, huh?
Yeah, Chinese Chinese New Year.
It looks really cool.
Yeah. ตรุษจีน
<laughs>
ห้างนี้นะคะเพื่อนๆถ้าสังเกตอ่าคนที่เดินนะคะ จะคิดว่าอยู่เอเชียนะคะ เพราะว่าคนจีนเยอะมาก คนจีนรวยมาก <laughs> ได้ข่าวว่าคนจีนย้ายจากการท่องเที่ยวเมืองไทยเหรอคงมาเที่ยวอเมริกานะคะ คนจีนเยอะมากๆนะคะ Where is the food court?
Oh,
This is a poke bowl, right?
yep. Look,
Oh, okay.
I want a large poke bowl with uh, brown rice, mixed salad, chicken, large topping. Gonna get something for Aiden, but he ate already, right?
No, no, he has to eat. ไปตามหาไอศครีมกินต่อ baby ไอศครีม right? <laughs> อาย อายทำไม
I'm nerd.
<laughs> He not nerd
I look like a nerd.
เขาบอกเขาเนิร์ดนะคะ ไม่ nerd
I'm nerd.
You look good, baby.
<laughs>
Look at you. สามีหน้าเด็กอะความรู้สึกเรารู้สึกว่าสามีเราหน้าเด็กอะคือทำให้เราหน้าแก่ไปในตัวนะคะโอ้โหนะเพื่อนๆดูแถว ร้านติ่มซำนะคะ เป็นร้านติ่มซำที่แบบว่า คนจะยาวไปไหนนะคะ แล้วก็จะบอกว่าความอร่อยมันสู้ สู้
We look at Din Tai Fung.
ติ่มซำใน เอ็ม เค ไม่ได้จริงๆนะคะ Baby, you know เอ็ม เค ติ่มซำ is better than this one.
Yeah, I heard that Din Tai Fung is just a brand.
Yeah, I don't
Everybody wanna go to it, but it's like not special.
Yeah, I know. คือคือรสชาติมันไม่ได้อร่อยแล้วเท่าไหร่แต่ว่ามันมันมีชื่อเสียงมากนะคะ คืออะไรนะติงไทฟงนะคะ มันเป็นแบบว่าติ่มซำที่นี่นะคะ เอ็ม เค อร่อยกว่าเยอะ Yeah.
Maybe double solo. Mm.
What, baby?
Double solo. Look, the kid have the iPhone. <laughs> Both of them maybe.
เจอแล้วนะครับ ตามหา มัทฉะ <laughs> มัทฉะ green tea นะคะ ร้านเดิม ตอนแรกจะลองร้านใหม่สามีบอกว่าร้านเดิมดีกว่า เราไม่อยากจะเสี่ยงชีวิต
Look, no line.
ได้มาแล้ว green tea อืม อร่อย อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ขอตัวไปกินไอติมก่อนนะคะ สองแก้ว คนละแก้วกับคุณสามี
I take another picture of my phone. You see how big.
อืม อร่อยค่ะ
Look.
เดินทำอะไรลูก คนนี้เล่นอะไร คนนี้เล่นอะไร คนนี้อ่ะ เอาออกมาทำไม เอาออกมาทำไมคะ อืม He just run around.
Oh, baby, this coffee table look nice.
อือฮึ
And then
ตามจับ ตามจับไอ้ตัวเล็ก แม่ตามไม่ไหวแล้วนะลูก
Hey, what you doing?
เดี๋ยววันนี้จะต้องหาซื้อรองเท้าสีขาวให้ได้หนึ่งคู่ <laughs> ภารกิจภารกิจ เด็กๆมาวาดรูป Maybe take it in here. ยังอ่าน
Art
ตามหารองเท้าผ้าใบ <laughs> ยังไม่เจอค่ะ ไปดูเรื่อยๆ วันนี้ใช้ชีวิตกับเกดในห้างค่ะเพื่อนๆ
Babe, where we going now?
บ้านเราก็ชอบมาเดินห้าง มากกว่าไป hiking <laughs> เพราะว่าจริงๆ สามีเขาชอบ hiking นะคะ แต่ว่าเกดไม่ชอบนะคะ เขาเคยพาไปทีนึงแล้วเรารู้สึกว่าแบบ <laughs> ไม่ใช่อีฉัน
Where you wanna go? Lead the way.
I think this side this way ถามทางเราแล้วก็ชี้ไปมั่วๆค่ะ That way ไปดูซาร่าอีกรอบนึง
เจอแล้วค่ะเพื่อนๆนี่รองเท้า คู่นี้สีขาวของ Converse นะคะ หกสิบห้า บาท น่ารักมากเลยเหลือ คู่สุดท้ายแล้วก็เป็นสีขาวที่เหลือเว็บไซต์ขายไม่มีแล้วนะคะ ก็เอาไปเลย น่ารักมาก